ทำไมซื้อเซ็ตครีมของพชรคลินิกจะต้องซื้อทั้งชุดซื้อทั้งชุด
ซื้อทั้งชุด
สวัสดีค่ะหมอนกพชรคลินิกลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเซ็ตสิว basic คนจะสงสัยว่าทำไมสิวจะต้องใช้หลายอย่างหลายตัว ดังนั้นวันนี้จะมาอธิบายว่าแล้วทำไมจะต้องใช้ถึงหลายตัวนะคะ เซตสิว basic นะคะก็จะมีทั้งหมดก่อนล้างหน้า ล้างหน้าฆ่าเชื้อบำรุงแล้วก็กันแดดทำไมจะต้องเป็นชุดแบบนี้ เพราะว่าเขาทำงานร่วมกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะคะ เป็นตัวก่อนล้างหน้า 5 นาที ทาทิ้งไว้ 5 นาทีแล้วล้างทิ้ง เป็นตัวเปิดรูขุมขน พอเปิดแล้วเนี่ยยาตัวอื่นๆเขาก็จะลงไปได้ดีค่ะ รูขุมขนเราอ่ะมันจะมีฝาค่ะ แล้วก็สิวต่างๆเนี่ยเขาจะมีฝาสิว ดังนั้นตัวฝาเนี่ยมันจะเป็นฟิล์มที่เคลือบอยู่ด้านบน ดังนั้นถ้าฟิล์มด้านบนเนี่ยมันถูกละลายด้วยตัวก่อนล้างหน้านี่ออกไปนะคะ ยามันก็จะลงไปข้างในหลุม ข้างในรูที่เป็นสิวของเราได้ หลังจากที่เราเปิดรูขุมขนเสร็จแล้วเราก็จะทำการล้างหน้า ล้างหน้าก็จะต้องเป็นสูตรสำหรับคนเป็นสิวค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวฆ่าเชื้อสิวค่ะ ตัวนี้ทำไมถึงต้องใช้ เพราะมันป้องกันสิวขึ้น และป้องกันสิวอักเสบ เนื่องจากในตัวเนี้ยมันจะมียาฆ่าเชื้ออยู่ 2 ชนิดค่ะ เป็นคลินดาไมซินกับเมโทนิดาโซนค่ะ มีทั้งหมด 2 ตัวค่ะ ต่อไปก็จะต้องมี whitening ทำไมจะต้องมี whitening whitening มีเพื่อปิดรอยดำสิว ลบรอยดำสิว ลบรอยแดงสิว และเป็นตัวบำรุงค่ะ เนื่องจากว่ายาสิวส่วนใหญ่มันจะเป็นยาที่ใช้ผลัดเซลล์ผิวเพื่อให้สิวมันโผล่ขึ้นมา ดังนั้นเราควรที่จะต้องมีบำรุงทำให้เขาสร้างผิวใหม่ขึ้นมา อันที่2เพื่อเป็นการชุ่มชื้น เพราะว่ายาสิวทุกตัวส่วนใหญ่เวลาใช้แล้วจะแห้ง อันที่3ก็คือมันจะช่วยลดรอยดำ อันที่4ช่วยลดรอยแดง ดังนั้นพอเราทายาสิวแล้วเราจึงจำเป็นที่ต้องใช้บำรุงเนี่ยเป็นตัวทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นมานะคะ ตัวสุดท้ายคือกันแดดทำไมต้องใช้กันแดด เพราะว่ายาสิวอ่ะอย่างที่บอกแล้วค่ะเขาจะเป็นตัวลอกผิวหน้ามันถูกผลัดเซลล์ไปเยอะๆค่ะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องทากันแดดเพื่อปกป้องชั้นผิวด้านบนไว้ อย่างน้อยอันที่1รอยสิวดำก็จะไม่ดำมากขึ้น แล้วอีกอย่างมันก็ protect ผิวจากแดดทำให้เป็น anti aging ให้ผิวเขาแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นในการทายาสิว ดังนั้นชุดสิว basic อ่ะจึงจำเป็นที่จะต้องมีทั้งหมด 5 ตัว ชุดสิว basic เนี่ยช่วยอะไร ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นสิวไม่มาก ส่วนใหญ่จะเป็นอุดตันแต่ไม่ได้อักเสบมาก หรือไม่ก็เป็นสิวผดเล็กๆๆๆๆทั่วหน้า ยังไม่ได้อักเสบมากอย่างนี้ก็จะเป็นเซตสิว basic ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เริ่มเข้าใจกันแล้วนะคะ กับการที่ทำไมซื้อเซ็ตครีมของพชรคลินิกจะต้องซื้อทั้งชุดทำไมจะรักษาสิวจะรักษาเป็นตัวตัวไม่ได้ อย่างที่แจ้งไปแล้วค่ะ เพราะทุกอย่างเขาจะช่วยกันและสัมพันธ์กันหมด และจะทำให้คุณน่ะสิวหายและหน้าแข็งแรงขึ้นด้วย วันนี้หมอนกพชรคลินิกฝากสาระดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้หมอนกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ